เสียฟังนั้นคือหลายแล้วเนาะบัดนี้นะ
เอา ไปนี่น้ำเนาะ
ฟังนี้ครับ
เขาก็ต้องเสียคนน้ำตัวโอ้ยจะไปเสียเองก็จะเสียมือร่องไงเนี่ย
เสียมวยลอกแบบไหนมาสั่นอ่ะ
เอาไว้3 ขวด บอกจะบอกว่าหา3 ขวดกัน เหลือเวลาแค่บอกอ่อนหาที่หรอก
พอได้มาขึ้นนะพอได้นะ
เอา
ว่ามันตีหูจากตีลงถึงมองมันรวมกันนะ
ป่าไงเนี่ยป่าไงมันอยู่น้ำเนี่ย มันบ่ขึ้นมาโซ่คือเป็นหนี
ดึงไปลูกดึงดึงดึงตนลูกตน
อันนี้มันฉลาดตัวเด้เนาะตัวนี้เนาะมันว่าโดน
ตนตนเนี่ย
ประสบการณ์หลาย
ประสบการณ์อะไรอยู่โดน
ตนเนี่ย
พายเบิ้งบ่ผิดเด้อเห็นบ่ห่มไม้ไผ่น่ะห่มมันน่ะ
ตนลูกตนตนลูกตน
ใช่ป่ะ
เออมึงห่มมันน่ะ
ผมมุ่งมันบ่
เออนั่นน่ะมุมมันละปลาใหญ่อยู่น่ะ กูน่ะบ่มันตีไปไล่อีกนะ
เนี่ยเอาจอดอังกันเลยนะ
ตอนนี้สิ
เอา
โอ้ตอนนี้สิมาแล้ว
ตัวที่มาแล้วมาเลย
เฮ้ยพันกูเฮ้ยเฮ้ยเฝ้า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  เฝ้า
โอ้ตัวใหญ่ว่ำ
เฝ้าพันเด้เฝ้า
มัน
โอ้ย
พวกกองทัพ
สกว่าซีแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยใหญ่ก็มูอีกต่างหาก
เดี๋ยว มึงเอาออกเร็ว
เอามันถึงทางไหนน่ะมันคือไป
ติดทอง
ติดว่า เลี้ยงไก่
โอ้บอ
เอ้ยใจ
บ่
เอ้ยติดท้องวะ
เออ
ติดท้องเปล่าเนี่ยโอ้ติดปากอยู่เข้าปากอยู่เข้าปากอยู่
เออ ติดต่อมา
กูน่ะโอ้ย
เอาทีนึงบอกมาเนี่ย
ออฟซาด
4-1ไม่จอด
อยู่ตัวนึง เดี๋ยวมาบอกเอาจะไปเยี่ยมมวยร่องหนึ่งนะ
เรียกด้วย
มวยน้ำมันเริ่มนี่เขาเส้นใจ
เจ้าหน่อย
เอ้ยว่ามันจะอาย
เลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ป่ะ
อาย
เอาปลดไป
ดึงเย็นก่อนดึงเย็นก่อน
อ้าวอ้าว
ดึงเย็นหมุนอ้อมปากมันโถกปาก ให้เขาเจอเห็นเบ็ด บ่เขาทงแก เนี่ย ดึงไม่เสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายอดที่นั่นกูยอดไปเอา
โอ้จะใกล้จะถึงแล้ว
อ๋อโอ้โหรถหัวจักหัวมาแพ้แล้ว โอ้โหไปหัวจักไอ้ หัวจักความแพ้แล้ว หูแล้วว่าบุได้ที่แพ้นะ
ทำไมรู้สึกท้อแท้จังครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งได้ มันเหลืออีกตั้งเยอะนะ
บอลไทยอย่าไปเล่นกับเรียวหู
นี่ มันก็ระเบียนกันแล้วนะ
เอาไปดึงก่อนดึงก่อน
เขาเรียกสโมสรนั่นน่ะ
ดึงก่อนนะ
เดี๋ยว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 
สโมสรไทยวิบากเด้อ
เดี๋ยว
โอ้ยดึงก่อนดึงก่อนเนาะ
น้ำอ้อยเนี่ยเรียกน้ำอ้อยแล้ว
มีการต่อกันแล้วครับ
มือ
เนี่ย
บาทเนี่ย
ต่อเนี่ยมือต่อเนี่ยเด้อ
เมื่อน้ำอ้อยแล้วนี่เมื่อน้ำอ้อยแล้ว
มือต่อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงก่อนนะโอ้
เดี๋ยว
เริ่มอ้อยอ้อยแล้วนะ
เริ่มอ้อยแล้วโอ
อ้อย้
ย จากมวยจากเคยเป็นมวยรองนี่มวยน้ำนี่อ้อยแล้วเนี่ยตอนแรกว่าเอ้ายังก้อนย่างดีได้จอยบุญน่ะ วันนี้เริ่มเป็นมวยรองจอยบุญ
โอ้ท่านบรท่านบร
อย่าเด้อใหญ่มวยร้องได้ใจเด้อ
บางทีมันเห็นโตปลาเนี่ยมันย่อมเป็นตรงโตปลาหลายเนาะ ปลาหลายมันย่อมเป็นแล้วปลากินแล้วเนาะ
โอ้
กี่มึงโกงกูวะ
เออกู
บ่ได้โกง
เออ
มา
ลึกก้อนน่ะ
เกี่ยวกันแล้ว
โอ้
ทันแล้ว
เอา
โอ้โหกดดันแล้วกดดันแล้ว
ไม่ใหญ่คนชนะเราเลยไป
กดดันแล้ว
เอามือลองดูเลยว่าจะแพ้อะไรเนี่ยโอ้ยไม่อารมณ์เห็ดเราเนี่ย
มึงจอดได้หอยอีกรอบนี่ให้ชนะเอา
เอาได้กันนะได้กันนะ
กองเชียร์ครับกองเชียร์
ให้พี่เต็มมาดิ
สีแต้มเลย
แต่ก็ได้หอยมา
ชนะเลยเอา
ได้ไว้ชนะเลยเอา
นี่มีสีเต็ม
ได้หอยชนะเลย
มันบนังหมดมือ
แต่เงือดอีหลีได้มันโตคอยได้
ตัวเดียวกับสี่ตัวเนาะจอดงั้นกูถอดสตาร์ทคือแอมมาแล้ว
มันจะบวช ก็นิ่งเขาเลยย่อมหมดแล้วเนี่ยจอดบวชแล้วจอดบวชผู้เดียวไม่ย่อมนะ ไปกันสนุกกันเยก
ดึงไปคล้องกันสนุกกันเลยอ่ะ
ฟังกันด้วย ฟังกันด้วย
เอามา โอ้กันสนุกกันหมดเนาะ
เอา
โอ้นั่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
วันนี้หา
เอาไปกัน
นะ
เอาไปแล้วเอา
มือเอาไปกันแล้วโอ้โห
โอ้โหเอาโหดครับ
มันดึงเลยเป็นว่าหอดพี่ดีนะ
เอา
เอา
มันหักแล้ว
เอาล้วน
ปาลูดมันเอา
ลุดลุดลุด
รถ
เอา
บุญมีแต่กำบัง
ฮะ มึงจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวถึงมวยร่างเด้อมึงบาดเดี๋ยว
เอาลุดครับตัวสุดท้ายลุด
บุญมีแต่กำบัง
โอ้จบโอ้จบมึงบ่จบ
เฮ้ย
โอ้ ยังไงตัวนี้
ที่จะมาหอดในห้อง
โอ้
สีดแห้งพูด
สิเดียหมด
สีดแห้งคนนี้นี่ขาดเครื่องงูนี่ ขั้นเบ็ดนี่สังกะสี
เขาทางไหน
ปั๊บปั๊บ เฮ้ยฉันทำไม
คันนั้นเอาคันนั้น เปลี่ยนคันแล้วเด้อบัดเนี่ย
เฮ้ยห้ามยืนนี่นั่งนั่ง
เอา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 
มวยร่องกำหนดแล้วมวยร่องกำหนดแล้ว
มวยร่องเลย
นั่งครับนั่งสิครับ
มีทางเหรอวะ
ตัดรถไปเอาไงล่ะ
ต้องนั่งแข่งครับผม
กันเลยทุกวันนี้ก็ว่ากันดีใจเมื่อน้องกันเนี่ย ก็กูจะได้เสีย3 ขวดก่อน
เอาเอาเอา
โอ้บางทีลงควันเร็วโพดเนาะเอาเปรียบนิดนึงสินะจอด
งาน
เปรียบ เอาขึ้นไปกันเลยเอา
เนี่ย ตัวอีก
จบวะ เดี๋ยว
เออเสียลงมาแล้วเสียลงมาแล้ว
นั่น
เนี่ย
เนี่ยของไม่เพื่อของไม่
โอ้ย ชิโกงโคตร ของไม่เคย
เดี๋ยว
เดี๋ยว เสียงรถมาเลยเสียงรถมาเลย
รอบตัดสินรอบตัดสิน
พูดอะมันไปยังพูดอะพูดหัวแดงจริง
กูนะ
แม่บอกจันมาหน่อย
แดงแล้วหัวแดงแดง
บอกจัน บอกจัน ยูเพีย ยูเพีย
ว่าแล้วตัวมันจะล้มช่วยกัน
ฟังเดียวเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
บูปลาอยู่ข้ามันเลย
ถ่ายรูปว่าพี่รถ
บูปลามันหมด
โอ้มาถึงเสียไป
อ๋อ
มาถึงเสียเลย
บ่ถึงกับใกล้เคียงก็
บอกเขาว่าต้องถามคนดิ
เท่านี้จะวนอยู่หมดแหละ
บอกเขาว่าไม่ต้องถามคนก่อนเฮ้ยเลยต้องถาม
เออ เออ
เว้ย
ไปจอดถามมันเป็นห้องมันไปหมดเลย
บั วไอ้บอกได้บ่ได้ทำ
เออ
มันตรงไม่เลยวะ
เพราะบ่มีคน
บ่มีคน
มีคนได้มีคนถามเลย
มึงได้เขาที่จะซ้อยเลย
เรียนเลย
ไอ้เนี่ยหาเนี่ยซ้อยน่ะ
อันคอย
บางเมี่ยงขนาดเลย
พอเลยอันผมเนี่ยผมก็เอา
กูได้สอยโอ้ยข้าก็จะพูดเว้ย
เอา เอา อ้าว
เสร็จตะขอูขาด
เสร็จก กี่แต้มนะสองแต้ม
พอนี่มันเฮียกันเหรอ
เบิ้งหัวหรือมีวะ
ขาดตัว
มึงเอาผ้าใช้น้ำสบ บอกว่ากันขาดแล้วเนาะพระนักก้นนั่นน่ะ
ก็
พระนักก้นซอยน่ะ
ใส่อัน
เมียน
สลึงเดียว
เอา
เมียน
นึงเนาะมันก็นั่นตัว
เมียน
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงอย่าใส่ถุงส่งอย่าใส่ถุงส่งอย่าใส่ถุงส่ง
ใส่ถุงไว้เออ
พระนักก้นหลวงพ่อเสียนบ่น่ะนัก
อย่าใส่ถุงส่งโมเมน
พระนักก็ซอย
บ่มีหม่องใส่เลยที่
เอาใส่ถุงหูหิว ใส่ถุงหิว น้องถือ
พระนักก็ซอยนี่น่ะ
ใส่ถุงส่งมันมาถือ
ถึงได้แล้วมั้ง
เห็นบ่เรายังบอกอยู่
มันหาทางลงบ่พอ
บูบูกับบูมาทางไปมาทางอยู่เนาะ
โอ้ผมบอกว่ามัน
โอ้ยสิแพ้ของจอดบัดนี้กูว่าแล้ว
โอ้ยแพ้แล้วแพ้แล้ว
ช่วยแล้วล่ะ
บ่ถึงน้ำเสียหนักก็เสียเบียร์3 ขวด
ถึงได้ถึงนักเลยล่ะ
ถึงน้ำถึงน้ำก็เบียร์3 ขวด
เฮ้ยเกาะตากูต่อจังหวัดเลย
บ่แพงดอก
เท่าไหร่
โอ้ยจะว่าจะไรหลักร้อย
แต่ว่าที่กูต่อตอนกู1,000ไม่ได้
อย่ามาถามจักร้อยอย่ามาถาม
เออ
เพราะเขาต่อของเขา50 ตังค์เขาไปต่อ1,000
บอม
เปลี่ยนเสียงเพราะเขาเปลี่ยนเสียงนะ
มันบ่ขาดบักตะขอนมันขาดกลางพร้อม
แต่ต่อเนี่ย
บ่จะไอ้
เลย ขาดมันคือ
ซื้อร้านไหน
เออต้องไปร้านเขา
หูจักร้านบ่
แม่นต้องไปกันเนาะ
เอาใส่กระเป๋ากูไปแล้วก็ไพ่ไปปุ๊บ
เออใส่กระเป๋าปั๊มหน่อยเว้ย
กระเป๋าไป
ใส่กระเป๋า
มาน้ำกันอยู่น่ะ
ใส่ถุงส่งมัน
โอ้
โอ้ยเกือบแล้วจอนบุญนะเกือบ
โอ้
แกเกือบ
เกือบแล้ว
หัวหมอยได้อยู่บ่
ฮะ จิตได้หอนหอย
ตอนนี้1 ใน 4 ตอนนี้ 1 ใน
แน่นอนวะ
4 เออผู้หนึ่งสี่ผู้หนึ่งไอ้แค่ตัวเดียว
เออ
นับสองอ่ะ
ใส่สมากันนะ
เรามายังดี
เอาเราดิ โอ้ย
เอาคือว่า
ใส่บอลรถ
ลืมเลยบ่รถ
โอ้โห
ใครเนี่ย ไปเอาร้านไหนล่ะ
เจ็บปูที่ซื้อเจ้านะดิ
อ๋อเดี๋ยวมึงจอนจะไปรับไปใจดอก
เอามาแล้วอ้าว
เอาตัวนี้
อ้าว
โอ้ตายา
ตัวนะตัวใหญ่มาก
โอ้
ตัว
เลย
ชนะ
ชนะ
ตัวใหญ่มาก
โอ้
โอ้แดงเลย
ตัวใหญ่พร้อมตัวนี้
ตัวใหญ่มากตัวนี้
มึงโกงกูมึงใส่คุณน่ะ
ว่าสั่น
โอ้ตัวนี้ก็สุดตัวนี้
เอาตัวจะได้ครับ
ตัวเงี้ยก็สุดตัว
นั่นกับไพ่ไป
ปิดเกมพอดีครับผู้ชนะ
เอารู้แพ้รู้ชนะแล้วเริ่มบัดเนี่ย
โอ้โห
อ่ะเราดูสนะเราเนี่ย
พอ ยอมครับยอม
ยอม
นี่ครับ
ยอม
ผู้ชนะครับผม
ยอมทีหนึ่งแล้ว
มือสมัครเล่นเจอกับมืออาชีพครับมืออาชีพแพ้ครับ 5-1 ครับผม
ยังกันนี่แหละ ผมยอมครับผมยอม
เออน่าใส่กระเป๋าของพ่อไป
5-1ครับ
นี่คือพอใส่ถุงส่งใส่
อ๋อ
ปิดเกมพอดีครับผม
บ่ได้ เพิ่นไม่ใส่
ประตูแล้วนะ
รอบสองครับแก้มือใหม่ครับผม
ครับ เอาคุณหมอ
อ่า
เอาสีสมพ่อแล้ว
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะกู้แชมป์ได้บ่นะครับสำหรับนักกีฬาทีมชาติกับมือสมัครเล่นนะครับผม
ตัวจักตัว
ห้า
บางนึงหาบางนึงเนี่ยผู้ใดได้หาก้อนชนะ
ว่านี่
สกอร์อะไรก็
ว่านี่หาหนึ่ง
หาหนึ่ง
แต่ก็หาหนึ่งหาหนึ่งดอก
นี่ครับกองเชียร์เฮา <laughs> กองเชียร์ครับนักกีฬาครับ
บักหน้าเอาเจอหน่อยมันผสม
เดี๋ยว เอาแล้วอ่ะ
เอาปล่อยมันไปก็เลยไปก็เลยผมยังดอกผมมันน้ำลึก
เวลาแข่งเดี๋ยวนี้มีอยู่40 นาทีแล้ว
ต้องแพ้แล้ว
อ๋อบางทีเบ็ดยังบ่ลงน้ำอยู่แค่
โอ้มึงว่าจากมวยร่องตอนนี้ต่อยแล้วจากมวยร่องอ่ะ
พลาดครับพลาดครับ
แรกๆจากมวยร่องน่ะ บัดนี้ ได้บุญ
เนาะ
ติดอยู่แล้วว่ามัน
ลุ้นกันครับ
มันไอ้นั่นมัน
สกอร์0-0ครับ
ผมไม่ต้องยานผมไม่ได้เสีย
ฝ่ายเทากับฝ่ายดำครับผม
สามขวดสามขวดมัน
นี่ครับกองเชียร์
ไฟล้างตาไฟล้างตา
ไฟล่างตา
แต่ว่าจังไงก็ต้องมีหกขวด
บางทีก็เนียงเนียงอยู่นะ
แต่ว่าจังไงก็ต้องมีหกขวดเตรียมไปเสียกันสั่ง
เออ
แต่ว่ามือแรงอย่ามือเป็นร่างอยู่ดอกจากว่าสามขวดนะ
หาตัวแรกเด้อหาตัวแรก
ถึงเพียงมือแรงเจ้าบูจิว่าเดี๋ยวมือนึงเอากูยีกกันตัวหันพอเมาเหรอ
เออ
หันเมาเหรอเจ้าบูจิว่าเดี๋ยวมือนึงเอากูยีกกันตัว
กูได้ลองนะลูกพี่
ไอ้มันคนโง่น่ะ
อันผู้หญิงบ่ลอง
ไอ้มันคนซัว
คุณชัว
ไอ้มันคนชั่วบ่คนโง่
ไอ้มันคนซัว
คนตัว
ไอ้คนโกงไปลอง
อย่าอ้อมขางแม่เพราะตรงๆไหมมันจะไปยิ้มมาเจือกกันเด้อ
น้องคนโง่ไอ้คนตัว
ไอ้คนชั่ว
เอิ้นแม่มึงโยนลงไปแล้วได้เลย
มาเอาหลุดแล้วหลุดครับ หลุดครับ
แม่นอันผู้หญิง
รอลุ้นต่อครับรอลุ้นต่อครับผม
เอาทั้งสอง
คนชั่วคนชั่วรถแม่
ตัวเราก็โง่
ชั่วเลยโง่
เออ
การเปลี่ยนโฟ
ตันเอา
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนักกีฬาเนาะ
แดงไหมแดงมากนะ
รอบนี้ไม่ได้อีกก็มาขึ้นมากินปลาก่อนจะบื้อ
ไม่กินเขาก่อน
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาลายปนินจะบูไม่เคยสนาไปคน
เหลือ
ไอ้มากสนาจะบูมัน
เยี่ยงยังเนี่ย
กระสังเป่า
ตั้งเป่า บัวเป่าแล้วมีปนินตัวหนึ่ง
นี่เป็นที่อะไรอยู่
จอดบูดไปแล้ว
บ่มันโยนลงบ่ มันโยนลงอย่างมันจิจ้อยตายเลยเนี่ยมันออกบ่ได้
จอดบูดไปแล้วตัวหนึ่ง
ที่เลี้ยงกบบ่ เลี้ยง
กระสังเป่าเสือเฮ็ดไว้บ่ได้เอาปลามาลง
เบื้องมองทุ่งเขาไหนว่าน่ะ
เอา เออ ลูกมันน่ะ
กูน่ะมีการเดียวอีกนะเมื่อจากที่เราเป็นเสี้ยมน่ะ
โอ้ยเอามาน่ะ
ไปคลองกันดีกว่าเลย
เอาลูกมันเนาะ
เนี่ยกันสนุกไว้เนาะสนุก
โอ้ย
จบบ่เนาะมื้อนี้จบบ่เนาะ ย่านต่อยเล่าให้มืออยู่
บักซี่มันดูจากมองนะมันโยนมองนั้นมันกินตลอดเด้อมองนั้นมองมันโยนเลย
เนี่ย
เอาไว้มันเอา
เอา
เอาของอะไรมันทั้งซี่มึงเลย
บ่ของบ่ของบ่ของ
ต่อให้เนาะต่อให้
บ่ของมันเกี่ยวซื่อ
มีบุญไปเลยวะ
โทรมาอยู่ตัว
เอาดึกเนี่ย
ว่ามาบ่ได้
เจ้าบุญมันลงอยู่ซั่นบ่
มันมาจากไหนก่อน
อ่ะ
ที่บ้าน
มาบ่ได้
เว้ย
เมียบ่
โอ้เปลี่ยนเป็นปลอมไปเอาจะจ่อยไป
เว้ยแล้ว
อ่ะ
โอ้จวดเลยว่ะลงปุ๊บกินปั๊บเนื้อหลอนปุ๊บเลย
บ่บ่ร้อนบ่ร้อนนะ ขอเป็นมันอยู่สูง
เอาไปแล้วไปเอามาแล้ว
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งบ่ปิดหน้าร่องมันจะหมุนได้บ่หน้าร่องกูปิดนะ
โอ้
ปิดหน้าร่องแล้วหมุน หนึ่งหนึ่งอ่ะปิดหน้าร่องแล้วหมุน
เอามาแล้วสกอร์
มาแล้วมาแล้ว
เอาลุ้นซะนะลุ้นซะนะลุ้น
โอ้ตัวใหญ่ว่ำบ่หลุดบ่หลุดบ่หลุด
นี่ มันต้องมีความ
บุญมีแต่กำบังอีกรอบ มีกรรมอีกรอบนะครับบุญมีแต่กำบังอีกรอบหนึ่ง เจ้าบุญจะควางกันแล้ว เอาตัวที่สามตัวที่สาม เอาดึงเลยดึงเลยขอแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว
เอาเอาดิ
อ้าว โอ้ยเจ้าบุกันน้ำมันแล้วเนี่ย
สูสีสูสี
โอ้ยสองเท่ากันนะเมื่อกี้เนี่ย
มานี่
เอ้
ตัวใหญ่
ยความอีกเลย
3-2
โซ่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 
3-2
สู้กันเออ
หนึ่งแต้มเท่ากับสามครับผม
หนึ่งแต้มแล้วก็สาม
วันนี้ว่าย่อมเป็นมือร่องเราเนี่ยว่าย่อมเป็นแล้ว ย่อมเป็นมือร่องแล้ว
มีการขี่ฝอยอีกนะ
ตอนแรกนี่มันเป็นเสี้ยนอยู่ บ่ดอกตอนเสียสีมันมาที่แรกนะ
ปักปัก
ตอนแรกเจ้าบุญนี่ย่านเสียสีบ่ให้ต่อให้ บัดนี้2เท่ากับ3แล้ว1เท่ากับ3เนี่ยว่า
ใจ
อย่าไปทราบ
ผู้ใดได้ปัดได้ไงเลยบ่โตซีโร่เนี่ยผู้ใดได้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไปลาบรถแล้ว
โอ้มันไก่ลาบ
ได้ดีเศร้าแล้วนะไม่ได้เลย
กูได้ชนะรถแล้วนะ
ชนะรถ
บ่ขึ้นมาได้
ตัวใหญ่กว่าเดิม
ผู้ใดสิได้หอยชนะ
เอาแล้ว
ไปจอดได้แล้วนะมึงแค่มาแล้วจอดได้แล้วเนี่ยสุดยอดแล้วสิป่าได้หอยเลยหมดเบื้องเลย
ปากเอาแต่ปากมันนะ
ไม่อยากได้ปลาเดียวเอาแต่หอยเดียวเพราะปลาไม่กินเอาแต่ปากปลา
เอา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ3-3 ครับ
ตามแล้ว
เอาน้ำมาติด
3-3เอาตัวกลางตัวกลางตัวกลาง
3-2บ่
3-3
3 3 1
3-3
3 3
3 ต่อ 2เนาะ
ปล่อยสอง ปล่อยเลย
ปล่อยเลยมันนี่ปล่อย
ต่อ 2คุณอ่ะ
เอาสองแล้ว
ว่ามึง
รอบแรกหาหนึ่งเนาะรอบแรกนะ
หาหนึ่งมามวยต่อเนาะ
จอดบุญนี่ย่อมไปมวยร่องตอนแรกนี่เป็นเทียนนี่ว่าตาแรกนะ เพราะแม่นตอนนี่คอยมวยร่อง
เดี๋ยวเบ็ดมาควงกันนะแก
เอา
เอาปลา
ได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้พักตบเอาปลา
เฮ้ย มันเลยทุกอย่างแล้วจอน
ได้ยังไงวะเนี่ย
พักตบ
ได้พักมาเนี่ยพักตัว
บ้าไอ้ผักตบน่ะ
อันนั้นเราหันลงใส่ลูกบาศก์
เกมเสียเปรียบแล้วเกม
เจอแล้ว
รุดแล้วเอาซะเอาเจ้าเบิดลบไอ้รุดแล้ว เนี่ยรุดแล้วมั้งเนี่ยมันเล่นไปตกปุ่น เออ เนี่ยไปแห้งบัวเนี่ยมันเด่นลง
ดีปลากินอยู่น่ะก็อยู่บ้านนี้เนี่ยหลุด
เนี่ยรุด ปลาไม่ได้กิน
ไปลูกไป
มันต้องมาตอดขั้นนี้ซื้อต้องมากินขั้นนี้
ตัวลูกตัว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ดำตัว
อยู่แล้วอยู่แล้วหมุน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 
มีการโกง
เอาไปอยู่
อยู่แล้ว
เอาไปเลย
เอา เอากันสนุกกันเอา
ไปลูกกันเลยเอา
ว่าได้ไม่สั่น
อยู่แล้วนะอยู่แล้วหมุนเลยไหม อยู่แล้วนะ
ยก
เอา
ลงไปข้างๆนะ
โอ้อยู่อีตัว เอา
เอา
ตัวน้อยกันนะตัวน้อยกันนะ
สี่สามแล้วมาเลย
ปล่อยปล่อยปล่อย
มึงเกี่ยวกับไส้
4-3
นี่สกอร์
4-3
4-3แล้วเอา
เอา
นี่เราสนามมันนี่หาหนึ่งนะ
รักหนึ่งข้าคักมาดิ
เกี่ยวกับไส้ไม่ใช่
เอาอันนี้ก็ชนะไอ้ก็ได้หนึ่งว่าตานี่ก็เสียในหนึ่งอยู่
เอามันก็ใส่เงินเร็วครับใส่เงินไปเลยเหรอ
เอา มันก็เบาเนี่ยโอ้
เอาไหมเอาไหม
โอ้เราอยู่เราอยู่เรา
โอ้
ตีไปนะลอกกับปิดเนี่ยตีไปเรานะ นาลอกก็ปิดปะเนี่ยตีไป
เป็นพอดีเนาะเป็นพอดีเนาะโอ้
อยู่แล้วมึงจอดอยู่แล้วนะ
อยู่แล้วอยู่แล้วเนี่ย
อยู่แล้วนะ
หมุนนะจอดหมุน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 
เรียบร้อย
อย่าไปดึงหมุนหมุน
เอา
เอาเอาเอา
เอาที่เท่าป่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตัวท้ายตัวท้าย
เออเอา
อยู่แล้วอยู่แล้วนะอยู่แล้วดึงไปนะอยู่แล้ว
เซ็ตเซ็ต
หมุนรอบ เออ
เอา
หมุนรอบ
ไอ้
มีการโยนไป
มันอยู่แล้วนะ
ไปไปไป
ว่ากัน
เอา
มันอ่อยเป็นปล่อยจอยบูตีเนาะมันไม่อย่างมันอย่างชนะ
เงือเบิดเอา
ปล่อยตัว
เงินเบิดแล้วเงินเบิดแล้ว
ให้จอยบูตีก่อน
หลอนแล้วเงื้อหลอนแล้ว
เอาไปไปไปอะ
โอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย
มีเสียงแล้วนักกีฬามีเสียงแล้ว
เอาไปอะ
เมื่อกี้มีเสียงแล้วเนี่ย
เอา
อย่าขายเสียงแม่จอยบูด
เรียบร้อย
มันอยู่แล้วนะ มันจะพูดว่าย่างมันจะ
เงือเบิดเอาเอา
เอามาเนี่ยเจอจอนแล้วบัดเนี่ย
เอามาเนี่ย
ปล่อยรวดไอ้3-4ไอ้3-4นะมันสองตัวตัวเดียว
บตีทีละสองตัวหรอกนะดิ
หยุด
แต่กันตะกร้อนี่ตีทีละสาม
โอ้ยเป็นดังเนี่ยตื่นไหล เขาเอื้อนเอียงก็แมงมุม
โอ้ยจะวุดจะวุด
เอียงก็
จะวุด ดึงมาดึงมาดึงมาจะวุดดึง มันอยู่แล้วจะวุด
ตอนมันเทียน้อยดึงดูอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหลอยลอยลอย
เอาหลุด
เอา เกมมาแล้วเกมมากันเดี๋ยว
หลุดหลุด
เอา
หลุด
เอา
เอาของกัน ของกันของกันมาเดี๋ยว
เนี่ยมีการกวน ล็อกไว้แล้ว
ของกัน
ล็อกไว้แล้ว
เอาเกมลุ้นมาเดี๋ยวทีเท่าแล้วเดี๋ยวทีเท่าเดี๋ยว
เอาสูสีสูสี
เดี๋ยว
นี่เราก็ย้อนก่อนนี่เราก็ย้อนก่อน
มีการเอาไปของเขาไว้แล้ว
สูสีสูสี
บัวสูสีก็ไม่เสียศักดิ์ศรีหรอกวะ
สูสี
เพราะว่าตัวมันหนึ่งสองเนาะ
โอ้ผมขี้เร็วโหด
คิวก่อนเมื่อกี้
เอาลึกแล้วนะ
เดี๋ยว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  เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตัวสุดท้ายมาดิผู้ใดเดี๋ยวมาดูเดี๋ยว เอาไป
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วหมุนมันนี่หมุน หมุนอยู่แล้ว
เอา
บ่อยู่บ่อยู่แท้บ่อยู่
อยู่เลยวะน่ะ
อยู่น่ะ
เรียบร้อย เนี่ยอัน
บ่ดึงเว้ย
บ่อยู่เอาเสียบึกจอดละบัดเนี่ย
เอาเดี๋ยว เอา
เอา
เอาเดี๋ยว
เอา
เอาเอาเดี๋ยว
สูสีครับสูสีครับ
เอาของอีกเอา
เอา
เอาแม่เดี๋ยวสักได้เปรียบเลยเอาสักได้เงี้ยอยู่เนี่ย
ไม่ดูซีเลยด้วย
คือบ่ถงใส่หัวจอดบูทวมตัวใส่ปากจอดบู
เอาไปของไว้กัน
จะวุฒิดีไหมหรอก
ไม่ได้ทำอะไร ว่าตากโลกกูเลยเอา
ตกสาครับตกสาครับ ตกสา
ลงไปยัง
เอามีการตกสาแล้วบ่เดี๋ยว
โอ้เริ่มจะมีหลายช็อตแล้วนะ
กูต้องไปยังเลย
มาเสียกันเสีย
พอได้คำพอได้คำ
เหงื่อหล่อนแล้วจอดเหงื่อหล่อนแล้ว
พอได้คำวะ
เอาบางทีให้ไปเสียไว้อยู่
เหงื่อหล่อนแล้ว
เบ็ด
มันต่อจอดบัว
ตายตาย
ตายแล้วนักกีฬาตกน้ำครับผม
ตั้งต่อจอดบัว
โอ้ย
โอ้
เอาเปียกเลย
โอ้แสดงว่าจะไปแกล้งไอ้จอดนี่เนี่ย ว่าจะไปแกล้งเจ้าพี่จะไปไล่ป่าออก
ไฟขาดในช่วยอยู่ตอนเนาะ ไฟขาดแล้ว
ตาบัดเนี่ย
ตกกันนะ
ไปอากาศตกก็สะ โอ้
กลับไปยังจะมีอีกแล้วนึงก็ถือได้
โอ้ยจะไปแกล้งไอ้จอดด้วยกับบ่บอกเราดีๆเนาะ
ชิบหายแล้ว
เจ้ากันยุงแล้วเป็นเจ้ากันยุงแล้ววันนี้ เจ้าไม่ได้ปวดเบ็ดแล้ว เอาตอนนี้ยัง50 50อยู่ตอนนี้ยัง50 50อยู่
ดูสีดูสี
ว่าต้องอะไรดี
เอาตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
เดี๋ยวลงรอบมือได้ลงทางนะ ไฟในกระสนานแล้วล่ะ
เบิ่งแล้วมันว่า
ลงทุนมาดีแล้วจ้ะ
อ๋อผู้ใดโยนควันมันกระสนานเนาะรอบนี้
บ่กล้าเสียบ่ร่องนะ
เอาไปไปไป ไปเอานี่เอาไปจวดจวด
เจ้ากระโดดเจ้ากระโดดลงน้ำก็มันตัวพี่
ไปไป เอาเงาไปก่อน ไป
เออตีรัดนา
เนี่ยของไหมเนี่ย
แม่เอาแม่
โอ้ยเรียบร้อยแล้วนะ
ไปแล้วได้แล้ว หลุดเอามึงกัดเขาละบัดเนี่ย
งานเขาเลย
หลุดแล้วบัด
ว่าไปรอบนี้จอยเพื่อนไปเอกเรื่องรอบนี้
เกมลงไปกวนปลาเนาะ
โอ้เป็นปีแล้ววะ
เพื่อนอ่ะ มันก็เสียซะเนี่ย โอ้มีศักดิ์ศรีอีก
ศักดิ์ศรีอีก
ไปสุดท้ายแล้วเนาะ
ไปสุดท้ายแล้วไปสุดท้ายแล้ว
ปากกัดปากกัดนี่
ปากกัด ได้แต่ปากมากก็บ่อยสนะเด้อปากนะ
บ้านเขาประจำกันหลังไม่ได้ไร
ดูดูนี่
18ก่อนมันเขาว่า
บ้าน18คนน่ะ
ฮะ
18คน
ได้ยินมันประกาศอยู่แล้ว
กูเบิ่งแน่นเข้าอันเล็กเที่ยวอ่ะ
เน็ตอันน้องค่ายออนไลน์นะ
บ่ได้เบิ่งเดือน เอาพวกแนวเดียวมาสิ
ว่าจะปีไก่ ปีไก่มันจับหุ่นเดือน
เนี่ยแหละปีนั้นเป็นปีที่ว่าโชคดีที่สุดเลยโชคบานที่สุดเลย การฝึกทหารมาพอ2 เดือนเนาะ
ปีละ
นี่เท่าหน้าดิเท่าเดี๋ยวบ่ได้
บักฮานั้นล้นล่ม อันเอาอันเขาเฟืองเนาะไปรุ่นเดียวกันไป
จอยบูดอ้อย
บ่ไปเอาเฟืองวางเรือจนพ้นกันนั้นแล้วต้องดูเอาอัปปีมองว่า
แขนมาใจไปยัง
โอ้กูละเงินมันเนี่ย
เลยมันกระสลัดเนาะ
ขนาดนี้งานเจ็บเลยเอา
บ่ฝึกบ่ยังน่ะเนาะ
เอากูได้ไป
เอาพี่อยู่
โอ้ยมาแล้
โอ้ยจอดบูด
กูเหลือใหม่นึง
อีกแล้วจอดบูดโอ้ตัวนี้อีกตัวนี้ตัวใช้ได้
เอาอีกแล้วมาดิจอ
บุญกล้องนะบุญกล้องนะบุญกล้องนะ
เขาครับเขา
เดี๋ยว
เอามาแล้ว
กระสั่งวะ
โอ้บัดนี้ตกปลาได้กระสั่งบัดนี้โอ้ยงูนายนี่
หมุนกระสั่งเกี่ยวออกมาเลยเหรอ
ได้กระสั่งมาดิ
มันได้มึงเลยว่ะ
ตกปลาเห็นมึงเลย
มึงได้ทุกอย่างแล้วจอด
มาเรื่องนี้พักตบมาเรื่องนี้กระสั่งหยุดเลยเนาะ
รอบแรก
เดี๋ยวมา
บัวเครื่องล่างมาเลยเครื่องล่าง
ถามความรู้สึกนักกีฬาครับผมบัดนี้ แพ้สองรอบติดครับ
คู่นี้ผสมสักที
ถามความรู้สึกด้วยการตกปลาสองคนเป็นไงเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
เอาคู่ใหม่ได้ไหม
เอาหาน้ำมาหากล้องเนี่ย เป็นยังไง
อยากเจอทีมไหม
ความรู้สึกการแข่ง
ผมเห็นมันตกน้ำผมเลยอ่อนให้มันครับอ่อนให้มัน สงสารมันก็เลยยอมไป ไม่รู้ว่า
กองเชียร์ลายครับกองเชียร์
ผมก็ไม่รู้ว่ามันลงไปทำไม
ครับผู้ชนะด้วยถามความรู้สึกของคนชนะด้วย
เอา
ชนะก็เหมือนไม่ชนะครับ
เอาคนก็ชนะเอา
ชนะจะนั้นมันก็อยู่แล้วล่ะ
ไปกลับบ้าน
ต้องอะไรครับ
ก่อนที่มึงจะอัดมึงไปดูนู่นก่อนนะครับ
เอาบรรยากาศมาฝากครับการแข่งขันครับผม คงปิดคลิปได้แค่นี้แล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย